強くなれる It's alright 愛ってなんなんだ、正義ってなんなんだ、力で勝つだけじゃ何かが足りない。時に拳を、時には花を、戦いの場所は心の中だ。 Cosmos 強くなれる It's alright 優しさから始まるパワー、それが勇者。 Cosmos どんな時も Wanna be right 自分にだけは決して負けないウルトラの誓い。
ตอนจงบินมุซาชิ ยาฮู
มุซาชิ ดีใจกันไปแล้วนะ รีบลงมาประจำการเดี๋ยวนี้
อีกนิดเดียวเองอะ ขอทดสอบสภาพการบังคับสารโทรนหน่อยนะ นี่
อุ้ยอะไรจะเพลิดเพลินขนาดนั้นดูดิเล่นอยู่ได้อะ
คงจะสนุกเต็มที่เลยละมั้ง
โอ้
ไอเด็กบ้าเอ้ย นี่ไม่ใช่สวนสนุกนะ
แต่ว่าเขามีเทคนิคการบังคับเครื่องที่เยี่ยมมาก สมแล้วที่เขาฝันจะเป็นนักบินอวกาศนะ
แต่ว่าเท็กซันเดอร์หมายเลขสี่
เอาเป็นว่า ดูสภาพการขับเคลื่อนของมุซาชิไปก่อน
เอ๊ะจริงเหรอครับเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยฮะ โอ้โห โอ้ย แล้วทำไมจู่ๆผมต้องมาทำความสะอาดด้วยล่ะฮะเนี่ยไม่เข้าใจเลย
ตอนเช้าฝึกเรียนการบิน ตอนบ่ายทำความสะอาดศูนย์
อืม
ตอนค่ำก็จัดการเก็บรวบรวม Data
ใช่
นี่เป็นเวลาการทำงานนอกเหนือสภาวะฉุกเฉินนะ
อืม
โอ้โหหนักเอาการเลย
โอ้ยน้องใหม่ก็อย่างเงี้ยฉันเข้ามาใหม่ๆหนักกว่านายอีก อย่างนี้เด็กใหม่ต้องสู้สู้สู้รู้ป่ะ
ครับสู้อยู่แล้วแต่ไม่น่าไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลย
อืม เด็กใหม่ก็ต้องทน
สัตว์ประหลาดเหรอคะ
อาจจะเป็น แหล่งความร้อนขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวอยู่ใต้ดิน
อืม
ความเร็วความร้อนลดลงแล้วค่ะ
อุ้ย หรือจะออกมาเหนือพื้นดินแล้วเนี่ย
กัปตันคะ
ทีมไอซ์ปฏิบัติการ
คอสโมจูน ระบบเริ่มทำงาน On Green
เทคซาเดอร์ใช้พลังในการบินจากระบบโคคาเทค ประกอบด้วย Attachment Power ควบคุมด้วยคอสโมจูล ที่เป็นฐานการบังคับศูนย์รวมเครื่องกลทั้งหมด ของศูนย์ควบคุมอวกาศ เอส อาร์ ซี ฐานทัพหลักทีมไอซ์ ถึงจะเป็นเด็กใหม่แต่เรื่องความรักที่มีต่อสัตว์ประหลาดนั้นก็ไม่น้อยหน้าใครเลยสู้สุดตัวนะ เทคซาเดอร์ โฟร์ Take off
จับเป้าหมายแล้ว
โดกากิ ปฏิกิริยาของเขาสื่อเฮดเดอร์ล่ะ
ไม่สามารถจับได้ครับ
กัปตันจะใช้เลเซอร์ช็อคไหมคะ
เดี๋ยวก่อน อาจจะเกิด ผลกระทบบริเวณใกล้เคียง ขอยืนยันจาก scanning data ก่อนแล้วหาวิธีจับที่แม่นยำ
กัปตันครับสัตว์ประหลาดที่ว่านั้นคือสปิตอนนะครับ
สปีโต้เหรอ
เรื่องนี้ผมจัดการได้ครับกัปตัน
มุซาชิ
ยังไม่อนุมัติวางแผนรบนะ
ไม่เป็นไรครับ จุดอ่อนอยู่ที่สมองส่วนหลังครับ แค่ยิงยาสลบไปที่นั่นก็เรียบร้อยแล้ว
อันตราย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกปีกเสียหาย กำลังดิ่งลงจอด
ไม่ใช่สัตว์ประหลาดธรรมดาซะแล้ว
ไม่น่าเป็นไปได้เลย ต้องใช้พลังของคอสมอส เฮ้ย แปลงร่างไม่ได้เหรอเนี่ย
ไอ้บ้าเฮ้ย ปฏิบัติการโดยพลการ คิดว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในยามคับขันทุกครั้งคิดว่าอุลตร้าแมนจะโผล่มาเหรอฮะ
คุณฟูบุกิพอเถอะนะคะ
เออ
พอเถอะนะคะ
รีบขอโทษเร็วๆเข้าเราเป็นรุ่นน้องต้องอ่อนน้อมให้เขาซ้อมไปก่อน
ผมขอโทษนะครับ แต่ผมก็คิดว่าตัวเองพยายามทำดีที่สุดแล้วนะครับ
แกว่าอะไรนะ ยังมีหน้ามาพูดแบบนี้เหรอเนี่ยฮะ
ฟูบุกิ
ไม่เอานะพอ เดี๋ยวเด็กใหม่มันฮึดขึ้นมาจะเป็นเรื่อง พอ นะ แค่นี้
มุซาชิ ต่อให้เป็นเด็กใหม่ ก็ไม่ยอมยกโทษให้ในเรื่องปฏิบัติการโดยพลการหรอก ดังนั้นเธอต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้
กัปตันคะ จะปลดมูซาชิออกจากตำแหน่งอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีข้อแก้ตัวสินะ
ครับ เสร็จกันเลยเรา แต่ว่าทำไมตอนนั้นคอสมอสถึงไม่ยอมให้เรา ใช้พลังของเขาล่ะ กลับไปแล้ว
มุซาชิ เหตุผลที่ฉันให้เธอเข้าทีมไอซ์นั้น เคยบอกไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ในตอนนั้นตัวฉันก็เคยพูดแล้วด้วยว่า สัตว์ประหลาดคิดอะไร อยากจะทำอะไร กล่าวคือ
ต้องรู้จิตใจที่แท้จริงของสัตว์ประหลาดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว และสำหรับเธอ คิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำได้ด้วย มุซาชิ สิ่งที่สำคัญ คือการมองทะลุสู่ความจริง นั่นคือสิ่งที่ทีมไอซ์ของเราต้องการ
การมองทะลุ สู่ความจริงเหรอ
ในข้อผิดพลาดที่ทีมไอซ์จับสัตว์ประหลาดนั้น ท่านมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็บอกแล้วว่าสัตว์ประหลาดมันน่ากลัวและมีทางเดียวคือมนุษย์จะต้องทำลายมันให้สิ้นซากไม่ใช่มาคอยปกป้องดูแลมันเอางบที่ไหนมาดูแลคิดดูดิ
เฮ้ย พวกชอบใช้ความรุนแรงเห็นแก่ตัวความคิดแบบนี้ที่น่ากลัวกว่า อืม ต้องคุบน้ำมะนาว
ผู้ควบคุมอิเคยาม่ามีแขกมาพบที่ประตูสามค่ะ
แขกเหรอ ใครมาพบเราเออเออจะใช่ เฮ้มุสจิ
เออ
โอ
คุณกิยาม่า
้
สวัสดีครับ
เนี่ย เออนี่อย่าบอกนะว่าทีมไอซ์เขาฝึกเธอหนักเลยต้องถอนตัวออกมาเนี่ย
ไม่ใช่หรอกฮะ ก็แค่ อยากจะกลับมาหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งให้เจอนะครับ
อืมอย่างนั้นเหรอ
ว่าแต่คุณอิเคยามะฮะ
อืม
ลีโดเลสอยู่ไหนครับเนี่ยไม่เห็นมันเลยอ่ะ
อืม
หรือว่า
อืม โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยโดเรสสบายดีกินอิ่มแล้วก็หลับปุ๋ย
เอ๊ะเอ๊ะแล้วมันหายไปไหนแล้วฮะ
คือตอนนี้เรากำลังซ่อมกรอบแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่นะก็เลยให้มันออกมาเพ่นพ่านไม่ได้ให้มันหลับปุ๋ย
แล้วอ๋อแล้วมันอยู่ที่ไหนอะฮะ
ก็หลับปุ๋ยอยู่ในถ้ำนู่นมา พอดีมันไม่ค่อยชอบพวกความถี่ต่ำตอนซ่อมบำรุงซะด้วยอะไรบางทีก็ตื่นขึ้นมา
เฮ้อจริงด้วยสินะฮะมันไม่ชอบเสียงความถี่ต่ำอย่างที่ว่าจริงๆด้วย
<laughs> ใช่ใช่
เสียงนั่นเหรอ เออหรือว่า ได้โปรดเถอะครับ ผมขอลองอีกครั้งหนึ่งจะได้ไหมครับเนี่ย
หยุดพูดบ้าๆสักทีเถอะคอยเป็นตัวถ่วงคนอื่นเปล่าๆ
ผมขอสาบานต่อหน้าทุกคนเลยครับว่า ผมจะไม่ตัดสินใจโดยพลการอีกแล้วจะทำตามกฎการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยครับ จะไม่ทำตัวให้ทีมลำบากอีกแล้วเชื่อผมเถอะนะครับ ตอนนี้ ผมอยากรู้ว่าเจ้าสปิโตล ที่มีชีวิตยามกลางคืนน่ะแต่ทำไมโผล่มากลางวันได้อะ ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆผมอยากรู้จิตใจของมันนะครับ